เจอแล้วโว้ย ไง4ใบเลยไหมหรือว่า2หรือว่า1หรือว่า แม่งเรามีตั้งหลายอันน่ะผมแบบ ครึ่งหนึ่งก่อนแล้วนะครึ่งหนึ่งก่อนแล้วนะ ต้อง prediction ไหม <laughs> ไม่ต้องหรอกเนาะคิดไม่ออกเลยว่าผลลัพธ์มันจะออกเป็นยังไง เฮ้ยเท่าเดิม ตอนนี้ใส่1 พรีเหรอพรีก็ได้พรีก็ได้พรีก็ได้ prediction พวกคุณจะมาหวังกวาดแต้มจากผมอีกแล้วเหรอ ให้เวลา2นาทีเหมือนเดิมครับไปโก้ คุณอานนท์ 23Z ขอบคุณที่กดติดตามครับ อะไรมันก็ไม่แน่ไม่นอนหรอกจริงอะไรก็เกิดขึ้นได้แต่คือตอนเนี้ย ผมหมดตัวแล้วนะคือถ้า4ใบนี้แบบ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนี่คือเจ๊งเลยจบกัน <laughs> โอ้โหใครมันวางไม่ได้วะ 5K เลยเหรอนี่คือหมดหน้าตักเลยไหมเนี่ยโห โอ้โห 10,000 โอ้โห เฮ้ยผมรู้สึกว่าผมจะต้องได้แน่ๆเลยวะ ส่วนใหญ่แล้วผมจะแบบ เอาชนะแชทเสมอ แชททำอะไรผมไม่ได้หรอก ถ้าพวกคุณลงไม่ได้ พวกคุณก็จะได้แต้มน้อย 15,000 โอ้โหเดี๋ยว พวกคุณจะได้ส่วนแบ่งน้อยนะ มันอกมั่นใจ1เทหมดหน้าตักเลยแล้วกันโอ้โหคุณเจโคลเวอร์ สุดจัดจริงมีแค่คุณคนเดียวแน่เลยที่ลง1อ่ะ <laughs> คนอื่นแม่งลง2หมดเลยอะเสียใจว่ะ เฮ้ยมีคนลง1เพิ่ม <coughs> ผมจะเล่าทฤษฎีในเกมนี้ให้ฟังเลย เกมนี้มันจะมีสิ่งที่เรียกว่า นู่นนี่นั่น recently อ่ะถ้าคุณเล่นภาษาอังกฤษคุณจะเคยเห็นที่มันจะเขียนว่า recently อะไรเงี้ย ผมคิดว่าเกมอ่ะมันจะแบบ <coughs> สามารถดูได้ว่าเราซวยมาติดต่อกันแล้วกี่ครั้งเลย แล้วครั้งต่อไปมันจะเหมือนกับค่อยๆอัพโชคเราขึ้นแบบอัพเขาเรียกว่าอะไรอัพโชคเราขึ้นมาเรื่อยๆครั้งถัดไปที่เราแบบเราซวยติดต่อกันหลายครั้งอ่ะครั้งต่อไปเราจะโชคดีเว้ย <coughs> คิดเองเองนะ ได้เสียน้ำตา ก็เดี๋ยวซื้อ อะไรสักหน่อย เป็นค่าทำขวัญไม่ใช่ดิค่าทำขวัญมันคือเจ๊งแล้วนี่หว่าเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะเหมือน ยื่นยัดเงินใต้โต๊ะให้ GGG หน่อย <laughs> ผมอยากเปิดไอ้นี่นะแต่ว่าเดี๋ยวนะหน้าแรกอยู่ไหนเอ่ย ผมไม่ชอบเซต2อันนี้เลยอะ เลยไม่ค่อยอยากซื้อกล่องมาเปิดแม่ง เร็วๆนี้หมายถึง4วิเออใช่ถ้าคุณซวยมาภายใน4วิครั้งต่อไปคุณจะได้ดวงเพิ่มขึ้นไง ถ้าคุณซวยติดต่อกันเยอะๆอะไรเงี้ยก็จะ <laughs> 0 คูณ 100เท่ากับ100เพิ่มเท่าไหร่ก็ไม่ออก โอ้โหจบเลยว่ะเศร้าเลยว่ะแป๊บนึง ผมอะ ได้ทำการ ส่งของกำนันไปให้ GG แล้ว30 point ไง aura effect ว่ะเฮ้ยเท่ป่ะอยากรู้อ่ะ เอาพ่อหนุ่มปิดดิเออ เท่ป่ะเท่ป่ะ ซูมก่อนซูมก่อน aura effect เหรอ สุดยอดเหมือนอยู่ในน้ำตลอดเวลา <laughs> คลังกิวคลังลดราคาพอดีด้วยอ๋อคุณเบสได้ซื้อคลังกิวเหรอโทษทีผมซื้อกล่องสุ่มให้ตัวเองไปละ ช่วงนี้กล่องสุ่มเขากำลังมาไงพิมรี่พายอ่ะใช่ไหม ไม่ได้จริงๆว่ะเนี่ย30 point แหม30 point แล้วกะเอาแบบ กะเอาเงินล้านเลยนะ ผมมีอยู่1 2 3 4 5เอาชิบหายมีกี่อันวะเนี่ยตาลาย1 2 3 4 5 6 7 8มี8อันใช่ปะ จะค่อยๆไปค่อยๆค่อยๆอย่างที่ช่องแชร์คุณต้องทำตัวแบบ MBX ภาวนาถึงคริส <laughs> ผมก็ชอบเลยอะ MBX เขาลูบหัวคริสอะเดี๋ยวผมหาคลิปก่อนหาคลิปก่อนแป๊บนึง ไม่เอาเดี๋ยวเสียเวลาเดี๋ยวแชทเรานาน MBX เขาลูบหัวคริสอะก็ตลกเลยแต่เขาซวยปะหรือเขาโชคดีผมจำไม่ได้แล้วเห็นเขาลูบอยู่หลายคลิปอยู่อะ ไป prediction ก็จบแล้ว เมื่อกี้ใส่2ได้2ใช่ปะใส่2ใส่1ว่ะ ไง ทีนี้เราใส่2เลย ไง ไงโอ้แชท เฮ้ย เฮ้ย <laughs> อีกใบเดียวอ่ะ มันเป็นอย่างนี้เว้ย เฮ้ย ใส่สองเว้ยคราวเนี้ย เฮ้ย โอ้ย เอ้ย ง่ายว่ะ เอ้ย <laughs> พวกคุณนะเห็นไหมผมบอกแล้วพวกผมว่าจะชนะพวกคุณ <laughs> ประกาศ prediction ก่อนดีกว่า <laughs> คุณจำคำพูดผมคราวที่แล้วได้ไหม ถ้าคุณหัวเราะในวันที่ผมเอาฮาระวังจะเสียน้ำตาในวันที่ผมเอาจริงนะครับบอกไว้ก่อน <laughs> โอ้ยสนุกโว้ย